สวัสดีครับ PIK PIKChannel ครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในเกม Black Clover Mobile ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมารีวิวนะครับ ตัวละครปาร์ตี้สุดสยองชามี่พาพิสันนะครับ หรือชามี่ฮาโลวีนนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาน้องชามี่นะครับไปตบบอสแพคคินานะครับหรือบอสนาคีนะครับในด่านที่ เจ็ด นะครับ เราจะมาดูกันว่าน้องชามี่เนี่ยจะสามารถทำ damage กับบอสเนี่ยได้มหาศาลขนาดไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระเบิดฟักทองหรือสถานะเผาไหม้นะครับ แต่ก่อนจะไปดูเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าผมจะใช้ทีมแบบไหนในการตบบอสแต่ละอ่าแต่ละ wave นะครับ เพราะมันมี สอง wave เนาะแล้วก็อุปกรณ์สวมใส่ของน้องน้องชามี่และตัวอื่นๆเนี่ยใส่อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
หากเพื่อนๆต้องการเติมเกมนะครับ วันนี้ผมขอแนะนำร้านพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้งานจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคลเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติม BlackCloverM วันนี้ใช้เพียงแค่ เอ ไอ ดี คุ้ม สาม ต่อ หนึ่ง คุ้มจัดกับแพ็คอัญเชิญต่างๆ ที่ไม่ซ้ำกับภายในเกม สอง ได้รับ Clever Coin ทุกๆ ยอด หนึ่งร้อย บาท สาม นะครับ หากต้องการได้รับส่วนลดเพิ่มเติมนำโค้ดของผม PIK นำไปใส่ก่อนชำระเงิน จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีกต่างหาก เปย์คุ้ม เปย์ฉลาดต้อง Clever Pay ย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เติมเกมนะครับ อย่าลืมใส่โค้ดส่วนลด PIK ลงไปด้วยนะครับ นอกจากจะได้ส่วนลดเพิ่มเติมแล้วนะครับ ร้านจะได้รู้ด้วยว่ามาจากช่อง PIKChannel นะครับ ทางร้านจะได้ทำการสนับสนุนและเป็นสปอนเซอร์ของผมต่อไปนั่นเองนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ
สำหรับทีมที่ผมจะใช้นะครับในการตบบอสแพคคิน่าในด่านที่ เจ็ด นะครับ ทีมแรกนะครับจะประกอบไปด้วยนะครับฟินลันนะครับโกสนะครับแล้วก็ชาร์ลอตแดงนะครับแล้วก็ตัว damage ของเรานะครับดาบเดียวจอดไลอานั่นเองนะครับส่วน wave ที่สองนะครับผมจะใช้เป็นวันทอสนะครับเซลลี่ปูจิปโซแล้วก็ตัวชามี่ฮาโลวีนที่เราจะเอามาตบบอสนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าแต่ละตัวเนี่ยสวมใส่อะไรบ้างนะครับเอามาดูที่ทีมแรกของเราก่อนเลยนะครับ ตัวแรกนะครับฟินลันนะครับ ฟินลันก็ไม่ได้ใส่อะไรมากมายนะครับ ผมหยิบเซต speed สี่นะครับมาใส่แค่นี้เลยนะครับ สี่ ชิ้นประดับไม่ได้ใส่นะครับ แล้วก็การ์ดใส่เป็นการ์ดของฟินลันเองนะครับ skill มีอัพไว้แค่ skill สองเลเวลสองนะครับพรสวรรค์ไม่ได้เปิดเลยนะครับ ไม่มีอันไหนเปิดเลยสำหรับฟินลันนะครับ ตัวต่อมานะครับโกดนะครับโกดก็จะใส่เป็นเซต speed สี่นะครับสี่ชิ้นเหมือนกันนะครับใส่แค่นี้เลยนะครับการ์ดใส่เป็นการ์ดของตัวโค้ดเองนะครับ แล้วก็ถ้าจะอัพ skill เน้นให้อัพเป็นที่ที่ skill สองนะครับ เพราะว่ามันจะได้แสงตะวันเจิดจ้าเพิ่มขึ้นนะครับ มันก็จะได้ความแรงเพิ่มขึ้นนั่นเอง แล้วก็จะมีโอกาสที่เราจะติดเจาะเกราะมากขึ้นนะครับ ทุกครั้งที่เราอัพนะจนถ้าขั้นขั้นห้าเนี่ยเราจะมีโอกาสติดเจาะเกราะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ถ้าขั้นสามแบบผมเนี่ยมันก็จะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ นะครับ ส่วนพรสวรรค์ไม่ได้เปิดนะครับ เหมือนตัวฟินลันนะครับ ตัวต่อมานะครับชาลอตแดงนะครับ ชาลอตแดงอยู่ไหนวะนี่อ่ะ ชาลอตแดงผมก็จะใส่เป็นเซต speed สี่ชิ้นเหมือนกันนะครับ การ์ดใส่เป็นการ์ดชาลอตนะครับ และที่สำคัญสำหรับตัวชาลอตถ้าใครเอามาสู้บอสหรือเล่น พี วี อี นะครับ แนะนำให้อัพ skill สองนะครับ ให้เป็นเลเวลสี่นะ เพราะว่าถ้าคุณอัพเลเวลสี่เนี่ยจะมีโอกาสตีตรานะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำไมต้องตีตรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาดูที่ skill แอล อาร์ ของตัวชาลอตนะครับ ถ้าเราติดผลตีตานะครับ ตัวที่ติดผลตีตานะครับ จะได้รับ debuff นะครับ ลดป้องกันอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเราใช้ skill สองเนี่ย ตัวเป้าหมายนะครับ จะติดตัวลดเกราะถึงสอง stack นะครับ ก็จะติดเป็นตัวลดเกราะ หกสิบ นะครับ กับตัวลดเกราะ ยี่สิบ ของตัว Passive L เอ่อ แอล อาร์ นั่นเองนะครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ นอกจากติดตีตาแล้วยังลดเกราะไปแบบ หนักๆเลยนะครับ โดนแบบจังหนับเลยเวลาเราตีทีนึงนะครับสำหรับชาร์ลอตนะ ตัวสุดท้ายนะครับ ตัว damage ของเรานะครับไลอานะครับสำหรับ wave แรกนะ ไลอานะครับ ผมก็จะใส่เป็นเซตของเหลือที่เคยทำมาของตัวแอตตากับจูเลียสนะครับ ก็จะหยิบมาใส่ให้กับตัวไลอานะครับ ก็จะมีพลังโจมตีกายภาพอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบห้า นะครับ Magic Attack อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า นะครับ cri rate หกสิบแปดจุดห้าแปด cri dam อยู่ที่ ห้าสิบสามจุดห้าหก นะครับ ประมาณนี้สำหรับตัวไลอานะครับ ไปดูกันที่ทีมสองดีกว่า เอ้ย ลืมการ์ด การ์ดของตัวไลอานะครับ ผมจะใส่เป็นการ์ดยูโน่นะครับ ยูโน่ห้าดาวนะครับ มันจะเพิ่มความเสียหายนะครับ ที่ทำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อใช้ skill พิเศษ หรือใครจะไปใส่เป็นการ์ดเพิ่มพลังโจมตีอ่าทั้งหมด หรือการ์ดอะไรก็ได้นะครับ ที่ทำให้ตัวไลอาเนี่ยมันแรงนะครับ ประมาณนั้นเลย ถ้าจะแบบ one hit kill บอสให้ได้นะ แต่ผมมาชอบใส่เป็นการ์ดใบนี้ เพราะว่าเวลาเราจะ one hit kill เนี่ย มันก็ใช้ skill พิเศษเนาะ เราก็จะแรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็แนะนำให้อัพ ulti ไลอาเต็มไปเลยนะ ถ้าใครจะเอามาฟาดหน้าบอสนะครับ ulti สำคัญมากนะครับ อัพเต็มไปเลยนะครับสำหรับไลอาเอามาดูกันที่ทีมที่สองบ้างนะครับ ตัวแรกนะครับวันทอสนะครับ สำหรับวันทอสนะครับ อุปกรณ์ที่ผมใส่นะครับ ก็จะเป็นเซต speed สี่ชิ้นแบบนี้เลยนะครับ speed ดาวนะครับ แค่นี้เลย ประดับจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ การ์ดนะครับ ใส่เป็นการ์ดวันทอสนะครับ แล้วก็ skill ไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวพรสวรรค์นะครับ อันนี้ผมปลดไว้ตอนที่ผมเอามา พี วี พี ในช่วงเกมเปิดแรกๆนะครับ ตอนที่ผมยังไม่มีวิลเลียมห้าดาว แต่ตอนเนี้ยไม่เอ่อใครที่มีวิลเลียมห้าดาวแล้วไม่ต้องปลดวันทอสก็ได้ เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับใน พี วี พี ใช้น้อยมากสำหรับ สำหรับทีมผมนะ ไม่ค่อยได้ใช้แล้วแต่ของคนอื่นอาจจะยังมีหยิบมาใช้กันบ้างนะครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับ ตัวเซลลี่นะครับเซลลี่ เซลลี่นะครับ ผมก็จะใส่เป็นเซต speed สี่ป้องกันสองนะครับ อันนี้ผมเอาไว้ ลงดันอุปกรณ์เนาะ ก็เลยใส่ประมาณนี้ไว้เลยนะครับ การ์ดก็จะใส่เป็นการ์ดประจำตัวของแซลลี่เลยนะครับ แล้วก็พรสวรรค์นะครับ ไม่ได้เปิดอะไรเลยนะครับสำหรับแซลลี่นะเออ skill นะครับก็ไม่จำเป็นต้องอัพเช่นเดียวกัน แล้วก็ตัวต่อมานะครับปู่จิ๊บโซนะครับ ผมก็จะใส่เป็นเซต speed สี่ชิ้นเหมือนกันนะ อันนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ถอดไปเลยนะ ประดับก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ การ์ดใส่เป็นการ์ดปู่จิ๊บโซนะ ผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาใส่แทนก็ใส่การ์ดปู่จิ๊บโซไป skill ไม่ได้อัพนะครับพรสวรรค์ไม่ได้เปิดเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ตัว key ของเรานะครับ ตัว key ของวันนี้นะครับ ตัวชูโรงของเรา น้องชามี่นะครับ attacker สายสีแดงนะครับ อุปกรณ์สวมใส่นะครับ ผมจะเน้นเป็นเซตโจมตีเวทนะครับ หรือ เอ็ม เอ ที เค นั่นเองนะครับ damage เวทจะอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นะครับ Attack กายภาพอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม นะครับ cri rate อยู่ที่ เก้าสิบสามจุดเจ็ดสอง นะครับ cri dam อยู่ที่ แปดสิบเจ็ดจุดหกห้า นะครับ ประมาณนี้สำหรับตัวน้องชามี่นะครับ เซตที่ใส่ก็จะเป็นโจมตีดาวนะครับ ป้องกันดาวแล้วก็ speed ดาวนะครับสำหรับชามี่นะ อ่ะการ์ดนะครับผมก็จะใส่เป็นการ์ดจูเลียสนะครับ เพราะว่าการ์ดจูเลียสเนี่ย มันเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดนะครับ ถ้าใครมี ห้า ดาวก็จะดีมากนะ เพราะว่า ห้า ดาวเนี่ยมันจะเพิ่มถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กันเลยนะครับ แล้วตัวน้องชามี่เนี่ย skill เผาเนี่ยมันจะแรงตาม อ่ามันจะแรงตามความพลังโจมตีเวทกับกายภาพรวมกันนะครับ ซ้อนทับได้ สาม ครั้งนะครับ เออแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีนะครับ กับพลังโจมตีเวทนะครับ ถ้าคุณยิ่งมีพลังโจมตีเวทกับพลังโจมตีกายภาพรวมกันเยอะเนี่ยก็จะยิ่งเผาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นการ์ดจูเลียสเนี่ยมันก็จะเพิ่มทำให้น้องชามี่สามารถเผาได้แรงขึ้น แล้วก็ทำให้ตัวน้องชามี่เนี่ยทำ damage ได้แรงขึ้นด้วยนะครับ นอกจากจะเผาแล้วนะ เออค่อนข้างดีสำหรับการ์ดจูเลียสนะครับ ส่วนพรสวรรค์นะครับ ผมก็จะปลดไว้ทุกอันเลย เพราะผมเคยเอาตัวน้องชามี่ลง พี วี พี เนาะ ผมก็ปลดไว้เลยนะครับ สีเขียวนะครับ ผมจะเน้นเป็นปิดกั้นต่อ debuff นะครับ เมื่อต้านทานความเสียหายได้นะครับ แล้วก็จะใส่เป็นแม่นยำเจาะเกราะเพื่อเพิ่ม damage นะครับ ส่วนป้องกันเนี่ยผมก็จะใส่เป็น ปิดกั้น debuff นะครับ เมื่อเลือดต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพราะว่าน้องเนี่ยค่อนข้างบาง มันมีโอกาสที่จะเลือดเหลือต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ชัวร์ๆอยู่แล้ว มันก็จะปิดกั้น debuff ได้หนึ่ง turn นะครับ แล้วก็จะใส่เป็นป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ตัวน้องชามี่เนี่ยมันจะมีอมตะอยู่ในตัวเองอยู่แล้วนะครับ มันก็ทำให้น้องชามี่ ตอนที่เลือดต่ำเนี่ยมันจะไม่ตายนะครับ แล้วก็จะมี ปิดกั้น debuff อันนี้เด้งขึ้นมาอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนโจมตีเนี่ยผมจะใช้เป็นโจมตีเวท เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าตัวน้องชามี่ผมใส่เป็นเซต เอ็ม เอ็น ที เค เนาะ มันก็จะถ้าเพิ่มโจมตีเวทตรงนี้อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกครับ แล้วก็ใส่เป็น critical นะครับ เพิ่มขึ้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ stack ได้ ห้า ครั้งนะครับ หินตรงกลางใส่เป็นโจมตีกายภาพและเอ่อ เอ็ม เอ ที เค นะครับ เพื่อเพิ่มพวกไฟเผาอะไรพวกนี้ให้มันแรงขึ้นนะครับสำหรับตัวน้องชามี่นะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูทีมทั้งสองทีมของผมดีกว่าว่าถ้าไปลุยกับบอสแพคคิน่าในชั้นที่เจ็ดเลยมันจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ
สำหรับวิธีการสู้กับบอสนะครับผมก็จะตั้ง skill auto ไปเลยนะครับทั้งสอง wave นะครับ wave แรกนะครับผมจะตั้ง skill auto นะครับตัวฟินลันนะครับ ulti ไปก่อนนะครับแล้วค่อย skill สองเนาะแล้วก็โค้ด skill สองก่อนค่อย ulti นะครับส่วนชาร์ลอตก็ skill สองแล้วก็ skill ประสานนะครับส่วนตัวไลอาร์นะครับ skill สองแล้วก็ ulti ไปเลยนะครับ ส่วน wave ที่สองนะครับผมจะตั้งให้ตัววันทอสนะครับ ulti นะครับแล้วค่อย skill สองส่วนแซลลี่ skill สองก่อนค่อย ulti นะครับแล้วก็ชิปโซ skill สองและค่อย ulti เหมือนกันนะครับส่วนชามี่ก็ ulti ไปเลยนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าทั้งสอง wave ที่ผมตั้งเนี่ยเวลาสู้กับบอสมันจะเป็นยังไงนะครับ มา wave แรกนะครับเป็นทีมไลอาฟาดหน้าบอสนะครับ ถ้าติดคีคือตายห่าแน่นอนนะครับเปิด buff ฟินลันไปก่อนด้วย ulti นะครับแปะ skill สองโดยชาร์ลอต เปิด skill สองไปที่ไลอาโดยโค้ดนะครับแล้ว ปะ skill สองไปหนึ่งทีเปิด buff skill สองฟินลัน แปะ skill ประสานของชาร์ลอตซ้ำไปนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย ulti ของโค้ดเพื่อเพิ่ม buff บนหัวของไลอาแล้วให้ไลอาฟาดหน้าบอสไปเลย เรียบร้อยนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนบอสลงไปคุยกับรากมะม่วง บอสคำรามบอกว่ากูไม่เล่นกับมึงแล้วกูจะไปเล่นกับชามี่ ได้เวลาชามี่เฉิดฉายนะครับ ไลเอ่อวันทอสเปิด skill มาก่อนตามด้วยแซลลี่ buff ให้ตัวชามี่นะครับ ปูจิปโซเปิด buff อีกหนึ่งที ชามี่วันพันต่อยไป หมัดเดียวจะจอดหรือไม่ ดูนะครับดูเลือดบอสลดนะตอนนี้ stack สี่แล้วนะครับตูมเรียบร้อยตายไปแล้วครับบอส ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวละครน้องชามี่ที่เอาไปต่อยบอสแพคคิน่านะครับหรือบอสนาคีนั่นเองนะครับเป็นไงบ้างครับบึ้มบัมซัมเบ้ตูมเดียวบอสตายห่าไปเลยนะครับถ้าครับเพื่อนๆชอบคลิปคลิปนี้นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปเนื้อหาดีๆของเกม Black Clover Mobile นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือ live stream หน้าครับผมบ๊ายบายครับ